เกียร์ถอยเข้าแล้วไม่ถอย
ใช่ เป็นบางครั้งนะ
ตอนเช้า
ใช่เช้า
ตอนเครื่องเย็นอาการชัดเจนตอนเครื่องเย็นๆใช่ไหม
แล้วก็วิ่งไปบ่อย เวลาเราเหยียบประมาณเปลี่ยนเกียร์สองเนี่ยมันเหมือน อ่าไม่ปล่อยคลัตช์เลยเครื่องฮือมันเหมือนเราขับรถเลียคลัตช์อ่ะ
อ๋อลื่นอาการคล้ายคลัตช์ลื่นอาการคล้ายคลัตช์ลื่นเกียร์โต้ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
โอ้ถ้าอาการนี้ flushing ไม่หายนะ
ตอนที่ไม่หาย
ใช่ต้อง overhaul คลัตช์มันลื่นแล้ว โอลิงเกียร์ลูกสูบเกียร์มันแข็งตัวหมดแล้ว
แล้ว overhaul นี่ประมาณเท่าไหร่
overhaul อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวสักครู่นะคุณดิเดี๋ยวผมบอกแป๊บนึงแล้วกัน อาการคลัตช์ลื่นนะครับตอนเช้าเช้าเข้าเกียร์ถอย ไม่ยอมถอย ต้องเร่งแรงๆหรือรอเครื่องร้อนนะรอเครื่องร้อนค่อยถอยได้ หรือว่าวิ่งวิ่งไปเกียร์สามคลัตช์ลื่นนะฮะคล้ายคลัตช์ลื่น ตอนนี้เลขไมล์ สี่แสนนะเลขไมล์สี่แสน เกียร์ออโต้นะฮะเกียร์ออโต้โตโยต้าคอมมิวเตอร์นะครับ เกียร์ออโต้อาการ เช้าเช้าเครื่องเย็นเข้าเกียร์ถอยไม่ยอมถอยนะครับรอเครื่องร้อนถอยได้ พอวิ่งไปเกียร์สามอาการคล้ายคลัตช์ลื่นนะครับ วีระคาร์เซอร์วิสครับเดี๋ยวจัดการให้ดูแลให้ครับ จัดการ overhaul ซ่อมทั้งใบนะอาการนี้นะครับ flushing ไม่หายนะนะครับเปลืองงบประมาณเปล่าๆครับ วีระคาร์เซอร์วิสครับโทรศัพท์ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า สาม หนึ่ง สี่ สอง ห้า สองครับ เอช อาร์ วี รอเปลี่ยนสายพาน ซี วี ที นะครับ เอช อาร์ วี Honda เอช อาร์ วี